ลองหลับตาแล้วจินตนาการตามนะคะ คุณยืนอยู่ริมแม่น้ำดานูบในกรุงบูดาเปสต์ ลมเย็นพัดผ่าน เสียงน้ำไหลเบาๆ แต่สิ่งที่สะดุดตากลับไม่ใช่วิวสวยๆของเมือง มันคือ รองเท้าเหล็กเก่าคู่หนึ่ง และอีกหลายสิบคู่ เรียงรายอยู่ริมฝั่ง เหมือนคนที่หายไปจากโลกนี้ โดยไม่มีโอกาสก้าวต่อ เรื่องนี้ย้อนกลับไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ตอนนั้นฮังการีอยู่ภายใต้การปกครองของพรรคนาซี และกองกำลังลูกศรไขว้ที่เป็นพวกสุดโต่งได้กวาดล้างชาวยิวในประเทศอย่างโหดร้าย พวกเขาสั่งให้ชาวยิวหลายพันคนถอดรองเท้าที่ริมแม่น้ำดานูบ เพราะรองเท้าในเวลานั้นมีค่ามาก จะถูกนำไปขายต่อ จากนั้นพวกคนเหล่านั้นถูกยิงให้ตกลงสู่แม่น้ำ กลายเป็นศพที่ลอยไปตามสายน้ำเย็นเฉียบแห่งบูดาเปสต์ เวลาผ่านไปหลายสิบปี ศิลปินชาวฮังการีและผู้กำกับ ได้สร้างอนุสรณ์นี้ขึ้นในปี สองพันห้า พวกเขาหล่อรองเท้าเหล็ก หกสิบ คู่ วางไว้ตรงที่เกิดเหตุการณ์จริง มีทั้งรองเท้าผู้ชาย ผู้หญิง เด็กเล็กๆ เหมือนคนทั้งครอบครัวเพิ่งลุกออกไปเมื่อครู่ สิ่งที่สะเทือนใจคือ ไม่มีคำอธิบายยืดยาว ไม่มีภาพนองเลือด มีเพียงรองเท้าเหล็กที่ว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยเสียงของอดีตที่ยังไม่เคยเงียบ วันนี้รองเท้าริมแม่น้ำดานูบจึงไม่ใช่แค่ศิลปะ แต่มันคือคำเตือนจากประวัติศาสตร์ ให้เราจำไว้ว่าความเกลียดชังสามารถพรากชีวิตผู้บริสุทธิ์ไปได้มากแค่ไหน และมนุษยชาติไม่ควรปล่อยให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีก ถ้าคุณมีโอกาสไปยืนที่นั่น ลองมองรองเท้าคู่นั้นดีๆ แล้วถามตัวเองว่า เราจะทำอย่างไรให้โลกนี้ไม่ต้องมีรองเท้าที่ไม่มีเจ้าของอีกต่อไปค่ะ